สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพามาดูร้าน Forest Cafe นะครับเป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักแล้วก็หลังจากที่เรามาถึงแล้วเราก็ใช้สแกนฝ่ามือแล้วก็เดินเข้าไปบริเวณหน้าร้านก็จะจัด ไว้สวยงามนะครับก็มีเมนูด้วยนะครับอ้าวมาเจอพี่วีด้วยอ้าวทำอะไรเนี่ยอ่ามาซื้อชาอ๋อ โอเคนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่นะครับอ่าอันนี้เป็นเมนูต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมเดินเข้ามาแล้วสามารถที่จะสั่งตามเมนูนี้ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับอ่านี่ก็จะมีตู้โชว์อาหารขนมนะครับที่อ่ากลุ่มวัยรุ่นชื่นชอบนะครับนี่อ่าอ่าดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เมนูนะครับพวกอ่าน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับอ่าดูมาดูสถานที่กันมีโต๊ะให้นั่งนะครับ อ่ามีเก้าอี้นะครับมีสวนนะครับสามารถที่จะเข้าไปเดินชมสวนได้นะครับเป็นสนามหญ้านะครับโอ้ให้กับอ่าอ่าลูกๆหรือว่าน้องหมาน้องแมวสามารถที่จะมาวิ่งเล่นในสวนได้นะครับน่าอันนี้คือเครื่องชง กาแฟนะครับโอวีวียิ้มเลยโอ้โหนี่ยกนิ้วให้แสดงว่าอร่อยอ่านี่นะครับก็ นี่นะครับหลังจากที่อ่าสั่ง ถอดแมสดิ
เยี่ยมวันนี้ผมมา วีเว
อืม
มีอะไรจะบอก
อืม
วันนี้แวะ มาร้านกาแฟ ครับ
ร้านนี้อ่า
นี้
คนก็เข้าได้
คนก็เข้าได้
หมาก็เข้าได้
<laughs> เพราะว่าตรงนี้ติดกับถนนตัดใหม่นะฮะนะครับเส้น
<laughs> ขำอ่ะ อืม
แยกไปฉา
อืม
สายสี่
ถึงพุทธมณฑลสายสอง
ถึงพุทธมณฑลตอนนี้นะ
อืม
อยู่ระหว่าง เอ่อเส้นทางนี้ ตรงไหนนะ อยู่ในพื้นที่
เป็นที่ตลิ่งชัน
ในพื้นที่ตลิ่งชันนะครับเพราะงั้นไกลมา
อืม อุดหนุนได้อะไร
อร่อย นะ ครับอันนี้ เรียกอะไรอะ โรงพยาบาลอะไร
อ่าโรงพยาบาลฟอเรสต์โรงพยาบาลสุนัขโรงพยาบาลสัตวแพทย์
โรงพยาบาลสัตวแพทย์
อืมรักษาสุนัข
รักษาสุนัขนะแล้วก็มีร้านกาแฟติดกับถนนเลย
อืม อืมร้านกาแฟคนก็เข้าได้หมาก็เข้าได้
นะเพราะงั้นตรงนี้น่ามาชิมรสชาติของกาแฟร้านนี้นะครับ
อืมอันนี้เดี๋ยวดูกาแฟ อืม
กาแฟนะครับ
อ่าโอเคโอเค
รายการวีเว
อืม <laughs> อืม
นะฮะ วีเว ครับ นี่เวทนะครับ นี่นะฮะ
นี่เดี๋ยวเปิดหน้ากัน
เวทเปิดหน้าเวทเปิดหน้า
อ่าโอเค
เวทมาชิม เวทมาชิมที่ไหนต้องอร่อย
อร่อยครับจะไม่บอกสถานที่หรอก
แต่ส่วนมากท่านเวทก็ไม่ค่อยบอกสถานที่เพราะว่ากลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวคนจะมาเยอะ
มาเยอะแล้วร้านเต็ม
ร้านเต็มไม่มีที่นั่งไม่เอา
<laughs> กลัวมาก
กลัว กลัวมาแล้วไม่มีที่นั่ง
กลัวนะ และเพราะงั้น มาชิมรสชาติกาแฟ
กาแฟถึงใจมาก
อร่อยนะ อันนี้
สุดยอด
ชาเย็น
เย็นชาเหมือนคนกินเลยครับ
ชาเย็นเย็นชา
โอเคโอเค
งั้นแวะผ่านมาทานได้รายการวีเวทมีอะไรจะบอกนะครับขอบคุณครับ
โอเค โอเค